คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำออกมาเพื่อรีเมคคลิปเปิดตำนาน Convoy Micron Trilogy ใหม่อีกรอบนะครับผมเนื่องจากว่าคลิปนั้นเนี่ยมันเป็นคลิปเก่าแล้วนะครับแถมคุณภาพมันก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรด้วยนะครับผมเลยทำคลิปนี้ออกมาเพื่อเป็นการรีเมคคลิปนั้นนะครับส่วนคลิปเก่าเนี่ยเราก็ไม่ได้ลบทิ้งนะครับผมแต่เราจะเอาไปใส่ไว้ใน Membership ในช่องนะครับผมส่วนใครอยากดูก็สามารถสมัครสมาชิกไปดูได้นะครับแต่แต่กูถามจริงเหรอเหี้ยมึงจะเสียเงินเพื่อดูของที่คุณภาพแย่กว่าของฟรีที่ทำใหม่ทำไมวะเออเพราะงั้นเอาไปคิดดูกันให้ดีๆนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับผม Let's say go ก่อนที่เราจะไปรู้จักกันกับ Armada Convoy เนี่ยนะครับผมก็ขอปูพื้นเนี่ยให้กับคนที่ไม่รู้หรือคนที่ไม่ได้ดูคลิปเวอร์ชันก่อนรีเมคก่อนหน้านี้ก่อนนะครับผมเกี่ยวกับ Unicorn Trilogy นะครับโดย Unicorn Trilogy เนี่ยมี Transformer ที่อยู่ในไตรภาคนี้นะครับทั้งหมด สาม ภาคได้แก่ Transformer Armada Transformer Energon และ Transformer Cybertron นะครับทั้ง สาม ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคเนื้อเรื่องต่อกันทั้งหมดนะครับผมส่วนในฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมที่เป็นฝั่งต้นฉบับในการผลิตแอนิเมชันและคิดเนื้อเรื่องนะครับผมจะตั้งชื่อไตรภาคนี้ว่า Micron Trilogy นะครับผมโดยมีทั้งหมด สาม ภาคได้แก่ Transformer Micron Densetsu Transformer Super Link และ Transformer Galaxy Force ครับผมรวมกันเป็น Micron Trilogy นะครับโดยในภาค Micron Densetsu และภาค Super Link เนี่ยจะต่อกันนะครับแต่ภาค Galaxy Force เนี่ยไม่ได้เป็นภาคต่อกับ สอง ภาคก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าสตูดิโอที่รับผิดชอบในการทำอนิเมะภาค Micron Densetsu และภาค Super Link เนี่ยก็คือ Attack นะครับผมนะแต่สตูดิโอที่ทำภาค Galaxy Force ก็คือสตูดิโอ Gonzo นะครับผมซึ่งเป็นคนละสตูดิโอกันนะครับโดยสตูดิโอ Gonzo เนี่ยได้ตัดสินใจทำเนื้อเรื่องไม่ให้เกี่ยวข้องกับสองภาคก่อนหน้านี้นั่นเองครับผมแต่เนื่องจากว่าทั้งสามภาคเนี่ยนะครับผมมาในช่วงที่ไล่เลี่ยกันนะครับทำให้ทั้งสามภาคเนี่ยถูกนับรวมเป็นช่วงยุคในชื่อเดียวกันในชื่อ Micron Trilogy นะครับผมถึงแม้ว่าภาค Galaxy Force จะไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกันหรือเป็นภาคต่อของภาค Micron Densetsu และภาค Super Link ก็ตามนะครับผมถ้าให้ยกตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับ Micron Trilogy นะครับผมก็คืออุลตร้าแมนในช่วงยุคของ ที ดี จี หรืออุลตร้าแมนทีก้าไดนาไกอานั่นเองครับผมถึงอุลตร้าแมนทีก้าและไดนาเนี่ยจะเป็นภาคต่อและอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับแต่อุลตร้าแมนไกอาที่ไม่ได้เป็นภาคต่อเนี่ยก็ยังถูกนับอยู่ในช่วงยุคเดียวกันจนถูกเรียกว่า ที ดี จี นั่นเองครับผม โดยนอกจากช่วงยุค Micron Trilogy แล้วนะครับผมในฝั่งญี่ปุ่นก็ยังได้นับรวมสามภาคนี้เนี่ยอยู่ในช่วง Heisei Transformer ด้วยนะครับโดยนับจาก Transformer Car Robot ที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผม โดยสรุปก็คือไตรภาค Unicorn Trilogy ของฝั่งญี่ปุ่นจะถูกเรียกว่า Micron Trilogy นะครับผมโดยมี สอง ภาคอย่าง Transformer Micron Densetsu และ Transformer Super Link เป็นเนื้อหาอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับ แต่ภาค Galaxy Force ที่เป็นลำดับที่ สาม นะครับของไตรภาคนี้จะอยู่คนละจักรวาลกับ สอง ภาคก่อนหน้านี้นะครับผม แต่ก็ยังถูกนับอยู่ในช่วงยุคเดียวกันจนถูกเรียกว่า Micron Trilogy นะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามึงไม่เข้าใจแค่ดูวนซ้ำอีกรอบนะ <laughs> อ่ะปูพื้นฐานกันมานานแล้วครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันดีกว่าครับผม Convoy Armada สังกัดไซเบอร์ตรอน เขาปรากฏตัวในซีรีส์ Transformer Micron Densetsu อนิเมะระดับที่ หนึ่ง ของไตรภาค Micron Trilogy โดยเขานั้นคือผู้นำที่กล้าหาญที่ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือเหล่าไมคอน ให้รอดพ้นจากการถูกนำเอาไปใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ และเขาเป็นคนที่ใจเย็นสุขุมและจริงจัง พร้อมยังรักในสันติ ซึ่งเป็นที่ไว้วางใจอย่างสูงจากสหายร่วมรบในกลุ่มไซเบอร์ตอนด้วยกันเอง แต่ที่พูดมาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่การทำตัวให้สมกับเป็นผู้นำของกลุ่มไซเบอร์ตอนเท่านั้น เพราะในใจลึกๆของคอนบอยนั้นเขาก็ยังรักในการต่อสู้และแสวงหาสงครามอยู่ อย่างไรก็ตามเขาก็ยังปฏิเสธ อุปนิสัยที่แท้จริงของตัวเขาที่ชอบในการต่อสู้ เพื่อทำตัวให้สมกับเป็นผู้นำแห่งกลุ่มไซเบอร์ตอนอยู่นั่นเอง เมื่อต้องแฝงตัวที่โลก โหมดยานพาหนะของเขาก็จะแปลงร่างเป็นรถบรรทุก และเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้ เขาเองก็มีอาวุธสำหรับต่อสู้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Convoy Gun อาวุธปืนพกพา Double Cutout อาวุธปืนคู่ที่ติดอยู่ที่แขนทั้งสองข้างของเขา และเขายังมีไมคอนคู่หูที่มีชื่อว่าพราม เมื่อเขา Evolution เข้ากับพรามก็จะปลดปล่อยท่าโจมตีที่ทรงพลังอย่าง Max Fire ออกมาได้ นอกจากนี้เขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถใช้งาน Super Mode และร่างอื่นๆได้เช่นเดียวกันกับคอนวอยคนอื่น โดยมีร่างทั้งหมดดังนี้ Base Form เป็นร่างพื้นฐานของ Armada Convoy Convoy Super Mode เป็นร่างอัปเกรดที่ตัว Armada Convoy จะรวมร่างเข้ากับคอนเทนเนอร์และกลายเป็น Convoy Super Mode Jet Convoy เป็นร่างที่ Armada Convoy จะรวมร่างเข้ากับ Jetfire และกลายเป็น Jet Convoy ทำให้เขานั้นสามารถบินได้ Magna Convoy เป็นร่างที่ Armada Convoy จะรวมร่างเข้ากับ Micron Ultra Magnus และกลายเป็น Magna Convoy ที่มีความสามารถในการโจมตีด้วยปืนใหญ่ Matrix Cannon ที่สูง Magna Jet Convoy เป็นร่างที่ Armada Convoy จะรวมร่างเข้ากับ Jetfire และ Ultra Magnus พร้อมกันจนกลายเป็น Magna Jet Convoy ซึ่งเป็นร่างที่ทรงพลังที่สุดของ Armada Convoy แล้ว Another Convoy เป็นร่างที่ Convoy ได้รับพลังจากเหล่าไมคอนจนกลายเป็น Another Convoy ในบางครั้งจะเรียกร่างนี้ว่า Convoy Final Battle Color เรื่องราวของ Armada Convoy ใน Transformer Micron Densetsu ในสมัยอดีต สี่ ล้านปีก่อนเผ่าพันธุ์ Transformer ได้เกิดความขัดแย้งกัน แม้ว่าจะเป็น Transformer เหมือนกัน แต่ด้วยความคิดที่แตกต่างกันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกันขึ้น คอนบอยจึงได้พาพลพรรคของเขาเข้าต่อสู้กับพวกของเมกาทอนจนกลายเป็นความขัดแย้ง และยิ่งปะทุความรุนแรงขึ้นไปจนสุดท้าย Transformer ได้แบ่งออกเป็นสองฝั่งได้แก่ไซเบอร์ตอนที่บัญชาการโดยคอนบอยและเดสตอนที่บัญชาการโดยเมกาทอนจนสงครามได้ดำเนินมาอย่างยาวนานจนกระทั่งการปรากฏตัวของ Transformer ฝั่งใหม่ที่มีชื่อว่าไมคอนเผ่าพันธุ์ Transformer ขนาดเล็กที่มีพลังที่น่ามหัศจรรย์อยู่ และเมกาทรอนก็ได้ต้องการเอาพลังของไมคอนที่ทรงพลังนั้นมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำสงครามกับพวกไซเบอร์ตอน เมื่อทราบดังนั้นคอนบอยจึงได้ตัดสินใจส่งเหล่าไมคอนนั้นออกจากดาวไซเบอร์ตอนเพื่อให้รอดพ้นจากมือของเมกาทรอนก่อนที่ยานลำเลียงไมคอนนั้นจะตกลงที่ดวงจันทร์และเหล่าไมคอนนั้นก็ได้อยู่ในสภาพจำศีลเป็นไมคอนพาเนลและกระจายไปที่โลก จนเมื่อเวลาผ่านไปสี่ล้านปีเหล่าไมคอนได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งที่โลกเมกาทรอนที่สัมผัสถึงการตื่นขึ้นได้จึงได้มุ่งหน้ามาที่โลกโดยคอนบอยที่สัมผัสถึงได้ก็ตามลงมาที่โลกเช่นกัน
返してもらう。
เมื่อมาถึงคอนบอยก็ได้เข้าขัดขวางเมกาทรอนที่กำลังจะชิงเอาไมคอนที่เพิ่งตื่นทันทีก่อนที่พวกสตาร์ครีมและฮอตล็อตจะตามลงมาที่โลกด้วยจนสุดท้ายเมกาทรอนและกองทัพเดสตรอนก็ได้ตัดสินใจล่าถอยไปและหลังจากนั้นคอนบอยก็ได้สั่งให้ฮอตล็อตและแรชเชตนั้นไปหาสแกนร่างยานพาหนะเพื่อแฝงตัวที่โลกโดยตัวคอนบอยได้เลือกสแกนร่างรถบรรทุก และหลังจากนั้นคอนบอยก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกเมกาทรอนเพื่อขัดขวางแผนการนำไมคอนไปใช้ในทางที่ชั่วร้ายของกองทัพเดสตรอนอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งในระหว่างการต่อสู้ไมคอนพาเนลอันหนึ่งได้ตอบสนองกับจิตใจที่อยากปกป้องผู้อื่นของคอนวอยและได้ตื่นขึ้นมาเป็นพรามไมคอน partner ของคอนวอยและได้ช่วยคอนวอยในการต่อสู้เรื่อยมา
こ、これは。よかった。無事だったんだな。私に力を貸してくれるというのか。
และพวกเขาก็จะได้รู้ถึงการมีอยู่ของไมคอนรูปแบบพิเศษที่สามารถรวมร่างกันเป็นอาวุธที่ทรงพลังได้ได้แก่ Star Saber Cosmo Tector และ Astro Blaster ฝั่งของคอนบอยจึงได้พยายามรวบรวมอาวุธทั้งสามให้ได้ก่อนเมกาทรอนจะนำไปใช้ในทางที่ผิด แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้เสียท่าให้กับเมกาทรอนจนได้รับบาดเจ็บหนักและในระหว่างที่กองกำลังไซเบอร์ตอนกำลังแย่อยู่นั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ็ตไฟที่เพิ่งมาถึงที่โลก จนพวกเมกาทรอนนั้นต้องล่าถอยกลับไปแต่หลังจากนั้นในระหว่างที่คอนบอยนั้นกำลังพักฟื้นอยู่กองกำลังไซเบอร์ตอนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่อีกครั้งโดยเจ็ตไฟได้ถูกรุมโจมตีโดย Air Military Team พร้อมกับทรัสและสตาร์ครีมส่วนพวกฮอตล็อตก็ต้องรับมือกับเมกาทรอนเมื่อเห็นว่าสถานการณ์กำลังย่ำแย่คอนวอยก็ได้ฝืนร่างกายนั้นที่ยังฟื้นฟูไม่เสร็จออกไปช่วยเหลือพวกเจ็ตไฟเมื่อได้จังหวะหลุดออกจากวงล้อมของ Air Military Team เจ็ตไฟก็ได้ทำการ link up กับคอนวอยจนกลายเป็นเจ็ตคอนวอยและสามารถรับมือกับพวกเดสตรอนจนต้องถอยทัพหนีไปได้ แต่หลังจากนั้นสตาร์ครีมก็ได้จำใจทรยศพวกไซเบอร์ตอนและนำสตาร์เซเบอร์และคอสโมเทคเตอร์ไปมอบให้กับเมกาทรอนและพวกเดสตรอนก็ได้นำอาวุธทั้ง สาม อย่างสตาร์เซเบอร์คอสโมเทคเตอร์และแอสโตบลาสเตอร์ไปเป็นแกนพลังงานของปืนใหญ่ไฮดราแคนนอนอาวุธปืนใหญ่สุดทรงพลัง เพื่อปกป้องโลกจากการโจมตีของปืนใหญ่ไฮดราแคนนอนตัวคอนวอยจึงได้ตัดสินใจไปรับการโจมตีของปืนใหญ่ไฮดราแคนนอนจนสามารถหยุดยั้งไฮดราแคนนอนไว้ได้ แต่ก็แลกมากับชีวิตของตัวเขาเองด้วยเช่นกัน
あれはプライム、司令官のマトリックス。
หลังจากนั้นด้วยปาฏิหาริย์ของเหล่าไมคอนที่ได้ส่งพลังไปที่แมทริกของคอนวอย ตัวคอนวอยที่ได้ตายไปแล้วก็ได้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งและได้ช่วยพวกฮอตล็อตและยังสามารถอัดเบอร์นิ่งเมกาทอนจนกระเด็นไปได้อีก
プライム。そこまでだ、メガトロン。なんだ。コンボイ。死んだはずでは。コンボイ司令官。これ以上好き勝手はさせんぞ、メガトロン。
แต่หลังจากที่กลับมารวมตัวกับกลุ่มไซเบอร์ตอนได้ไม่ทันไร ก็ได้เกิดรูหนอนขึ้นและดูดเอาแรชเชตและฮอตล็อตเข้าไปด้วย และไปโผล่บนดาวปริศนา พวกคอนวอยจึงได้รีบตามสัญญาณของแรชเชตไป โดยมีเหล่าไมคอนนั้นคอยนำทางให้อยู่ และเมื่อถึงที่นั่น คอนวอยก็ได้นำอัลตร้าแมกนัสลงไปที่ดาวดวงนั้นด้วย และได้โจมตีใส่แบล็คคอนวอยด้วยแมทริกแคนนอนประสานกับการโจมตีของแอสโตบัสเตอร์ของเมกาทอนจนสามารถจัดการกับแบล็คคอนวอยไปได้ และได้รู้ว่าคนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังก็คือดับเบิลเฟสลูกน้องของยูนิคอร์นนั่นเอง ต่อมาคอนวอยก็ได้รู้ความจริงว่าศัตรูที่แท้จริงของพวกเขาก็คือยูนิคอร์นและมันได้ส่งเหล่าไมคอนมาทำให้เหล่า Transformer นั้นขัดแย้งกันมากขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาก็รีบมุ่งหน้ากลับมาที่ดาวเซเบอร์ตอน เมื่อมาถึงพวกเขาก็ต้องเข้าต่อสู้กับกลุ่มเดสตรอนอยู่หลายครั้ง หลังจากนั้นคอนวอยก็ได้เข้าเผชิญหน้ากับเมกาทอนในร่าง Super Mode ที่ใช้สตาร์เซเบอร์ด้วย และในจังหวะที่คอนวอยกำลังเพลี่ยพล้ำสตาร์ครีมในร่าง Super Mode ก็เข้ามาขัดจังหวะการต่อสู้ทั้งสองคน เพื่อที่จะทำให้เมกาทอนนั้นตาสว่างและเริ่มหมกมุ่นกับการต่อสู้ เขาได้ยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อเตือนสติเมกาทอนก่อนที่สตาร์ครีมจะถูกยูนิคอร์นปลิดชีวิตลง เมื่อได้สติเมกาทอนก็ได้ตัดสินใจนั้นมอบดาบสตาร์เซเบอร์ให้กับคอนวอย แต่สตาร์เซเบอร์ก็ถูกดับเบิลเฟสนั้นชิงไป พร้อมกับคอสโมเทคเตอร์และแอสโตบัสเตอร์ที่ทรัสนั้นขโมยมาทำให้ยูนิคอร์นนั้นถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้นกองกำลังไซเบอร์ตอนและกองกำลังเดสตรอนก็ได้ตัดสินใจจับมือเป็นพันธมิตรกัน และรวมกันเป็นกลุ่ม Transformer หนึ่งเดียว และเริ่มแผนการจู่โจมยูนิคอร์นเพื่อปกป้องดาวเซเบอร์ตรอนจากการถูกทำลายโดยยูนิคอร์น โดยคอนวอยนั้นได้ฝากหน้าที่สั่งการการโจมตีจากด้านนอกไว้กับฮอตล็อตและตัวเขากับเมกาทรอนนั้นจะเข้าไปทำลายยูนิคอร์นจากภายใน เมื่อเข้ามาถึงข้างในของยูนิคอร์นได้ ทั้งคอนวอยและเมกาทรอนก็ต้องเผชิญหน้ากับดับเบิลเฟสแต่ไม่ทันไรยูนิคอร์นก็ได้ใช้ร่างของดับเบิลเฟสนั้นในการสื่อสารกับพวกคอนวอยโดยได้พูดไว้ว่ายิ่ง Transformer ต่อสู้กันเขายิ่งมีความเกลียดชัง และสิ่งนั้นก็ทำให้ตัวยูนิคอร์นนั้นแข็งแกร่งขึ้น และได้บอกว่าถึงคอนวอยนั้นจะบอกว่าต่อสู้เพื่อความสงบสุขของจักรวาล แต่ในใจลึกๆแล้วคอนวอยนั้นก็ต้องการการต่อสู้และสงครามอยู่ ก่อนที่พวกเขานั้นจะถูกยูนิคอร์นพัฒนาการเอาไว้ หลังจากนั้นเหล่าไมคอนและเด็กๆที่โลกก็เข้ามาที่นั่นด้วย โดยวิลลี่นั้นได้บอกกับยูนิคอร์นว่าพวกเขานั้นไม่ต้องการสงครามและความขัดแย้งอีกแล้ว และพลังของไมคอนทั้งหมดก็ได้ช่วยปลดปล่อยทุกคนที่นั่น และได้มอบพลังใหม่ให้กับคอนวอยจนกลายเป็นอนาเธอร์คอนวอย เมื่อยูนิคอร์นนั้นได้ถูกเหล่าไมคอนทรยศอีกครั้งก็ได้ให้ดับเบิลเฟสนั้นจัดการกับวิลลี่ แต่คอนวอยนั้นก็ได้หยิบแอสโตบัสเตอร์และสังหารดับเบิลเฟสลง เมื่อเหมือนทุกอย่างนั้นกำลังจะคลี่คลายลงเมกาทรอนก็ได้ตัดสินใจสู้ตัดสินกับคอนวอยอีกครั้ง เมื่อเป็นอย่างนั้นคอนวอยก็ได้สั่งให้พวกเด็กๆที่ตามมาและเหล่าไมคอนนั้น พาพวกเด็กๆออกไป และได้พูดขอบคุณพวกเด็กๆชาวโลกสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่มีพวกเขาตัวคอนวอยเองก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้แน่นอน เมื่อพูดเด็กๆออกไป ตัวคอนวอยนั้นก็ได้โยนแมทริกทิ้งและได้บอกกับเมกาทรอนว่าในตอนนี้นั้นเขาไม่ได้ต่อสู้ในฐานะของผู้นำกลุ่มไซเบอร์ตอน แต่ในตอนนี้เขาคือ Transformer ธรรมดาคนหนึ่งนามว่าคอนวอย และได้เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด
メガトロン、お前の言う通りだ。だから今はトランスフォーマーとして戦おう。サイバトロン軍総司令官としてではなく、一人のトランスフォーマーコンボイとして。行くぞメガトロン。おお。
แต่ระหว่างนั้นยูนิคอร์นก็เริ่มแปลงสภาพตัวเองนั้นกลับไปเป็นดาวเช่นกัน เมื่อเห็นแบบนั้นคอนวอยก็ได้มอบหน้าที่ผู้นำให้กับฮอตล็อตและตัวเขานั้นก็เข้าต่อสู้กับเมกาทรอนต่อจนสุดท้าย ทั้งคอนวอยและเมกาทรอนนั้นก็ต่างบาดเจ็บสาหัสกันทั้งคู่ จนกระทั่งยูนิคอร์นนั้นแปลงร่างเป็นดาวใกล้เสร็จก็ได้เกิดหลุมดำขึ้น และทั้งคอนวอยและเมกาทรอนนั้นกำลังจะถูกดูดเข้าไป คอนวอยได้ตัดสินใจจับตีนตะขาบของเมกาทรอนเอาไว้เพื่อไม่ให้ถูกดูดเข้าไป แต่สุดท้ายเมกาทรอนก็ได้ทำลายตีนตะขาบของตัวเองและได้ยอมถูกยูนิคอร์นดูดเข้าไป และยูนิคอร์นก็ได้แปลงร่างกลับเป็นดาวและหายไป ส่วนคอนวอยที่รอดมาได้ก็ล่องลอยอยู่ในอวกาศ และเขาก็ได้เห็นแมทริกนั้นลอยเข้ามาหาเขา แต่เขาก็ได้บอกกับแมทริกไปว่าเขาในตอนนี้นั้นไม่คู่ควรที่จะได้รับมัน หลังจากนั้นเวลาได้ผ่านไปร่างกายของเขานั้นได้กลับคืนสู่สีเดิม เพราะว่าเขานั้นยังคงปรารถนาที่จะรักษาจิตวิญญาณแห่งความยุติธรรมของเขานั้นเอาไว้อยู่ และยังคงต่อสู้เพื่อสันติสุขของจักรวาลต่อไป เป็นอันจบเรื่องราวของ Armada Convoy จาก Transformers Micron Densetsu ครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ Armada Convoy ครับผม เช่นเดียวกันกับ Convoy คนอื่นๆ ชื่อของ Convoy ในภาค Micron Densetsu นั้นเป็นชื่อที่ซ้ำกันกับ จี วัน Convoy และ Convoy ของภาค Beast Wars นั่นเองครับผม เพื่อไม่ให้ความสับสน ตอนหลังทางเว็บไซต์ Transformer Robot Master ที่เป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Transformer จึงได้เรียกเขาว่า Armada Convoy หรือ Convoy Micron Densetsu นั่นเองครับผม และเช่นเดียวกันกับ Convoy ของภาค Beast Wars ที่ได้ชื่อว่า Beast Convoy นั่นเองครับ ผู้ออกแบบ Armada Convoy ก็คือคุณแอรอนอาร์เชอร์ โดยในการออกแบบส่วนหัวในร่าง Super Mode เขาได้รับอิทธิพลมาจากกันดั้มและพวกหุ่นจาก Power Ranger หรือ Super Sentai นั่นเองครับผม ผู้ให้เสียงพากย์ Armada Convoy ก็คือคุณโทรุโอคาวะ โดยเขามีผลงานการพากย์อื่นๆได้แก่ลอยมัสแตงจาก Fullmetal Alchemist เวอร์ชันสองพันสาม ครับผม เคนจากชินคนกัตไตโกดันนา กัปตันกาลิสจากไก่ชิง Legendary of Daikumaryu และผู้บรรยายใน JoJo Bizarre Adventure ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Armada Convoy หรือ Convoy Micron Densetsu ครับผม หวังว่าคลิปนี้ทุกท่านจะได้สาระกันไปไม่มากก็น้อยนะสำหรับ Transformer เกี่ยวกับภาคนี้นะครับผมนะถ้าไม่ได้เลยเลยก็กลับไปนอนสักตื่นหนึ่งแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้วนใหม่อีกรอบจนกว่าจะเข้าใจนะครับผม ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาล Transformer เนี่ยก็สามารถไปเลือกดูได้ในช่องเลยนะครับผมผมมีให้เลือกคุณเลือกกินเลือกดูอีกเยอะแยะเลยทำมาเยอะแยะเลยนะครับผมนะ ส่วนใครที่ใจบุญสุนทานอยากเลี้ยงข้าวแมวผมเนี่ยก็สามารถ Super Chat หรือสมัครสมาชิกช่องผม เพื่อดูคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิกได้นะครับผม ส่วนตัว part สองจะมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ติดตามรอกันต่อไปนะครับสำหรับใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเออ <coughs> เกือบลืมนะขอบคุณ fan art จากคุณชลิมด้วยนะครับผมที่วาดมาให้น่ารักได้ใจมากเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากส่ง fan art เนี่ยก็สามารถส่งได้ในเพจเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายแย่